สนับสนุนรายการโดย น้ำพริกสูตรพิเศษจากพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน มีน้ำพริกหมูกระจก น้ำพริกหมูกระจกหม่าล่า น้ำพริกเบคอน และเราภูมิใจนำเสนอสองสูตรใหม่ น้ำพริกคางกุ้ง น้ำพริกเห็ดต้มยำ ทานกับอะไรก็อร่อย อร่อยถูกปาก แซ่บซี้ด ถูกใจยิ่งกว่าเดิม ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ inbox เฟซบุ๊ก เนตร ธนัทพงศ์ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า
พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน <laughs>
ครับผู้ฟังทุกท่านครับ
สวัสดีน้องหยกครับ
ครับ
อ่านะฮะเมื่อกี้ได้ฟังไข่ตุ๋นไหมเอ่ย
ได้ฟังอยู
เอ่อนะ
แล้วจะบอกว่าหยกก็มี เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นในมุมของช่างซ่อมบำรุงแล้วก็พนักงานที่ทำอยู่ใน เอ่อการรถไฟ
อืม
<laughs>
คือมันน่าสนใจนะ คือรถไฟเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่รู้สึกว่าปลอดภัยที่สุดแล้วในการนั่งรถไฟเนาะเพราะว่าเราก็ใช้บริการกัน
ใช่ ฮะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วเรื่องเล่าจากรถไฟเนี่ยไม่ค่อยจะมีนะ
อุ้ยพี่เน
นอกจากพี่พี่พี่เนตรฟังจากพี่โต้งพี่โต้งลพบุรีอยู่คนหนึ่งอ่าพี่โต้งเนี่ยเขาจะเป็นคนขับรถไฟเลยอ่าเป็นอยู่บนนั้นเลยแล้วก็อยู่ประจำป้อมอะไรประมาณเนี้ยก็จะมีเหตุการณ์เรื่องแบบนี้มา
ตร อ่า อ่า พี่เนตว่าไม่มีได้ยังไงมีมีเยอะด้วยคนคนในวงการรถไฟเขารู้กันโอ้โห
เออ เออ <laughs> ครับ
<laughs> แล้วคือเมื่อก่อนนู้นน่ะหยกต้องบอกอย่างนี้อันนี้ขอเท้าความก่อน
อ่า
เมื่อก่อนนู้นน่ะคือด้วยความที่เรามี มีรุ่นพี่อย่าบอกว่ารุ่นพี่เรียกว่ารุ่นป้าแล้วกัน
อืม
ก็บอกว่าคือเป็นเพื่อนกับหัวหน้างานเก่าหยกแล้วก็คือว่านางก็ทำอยู่การรถไฟนี่แหละแล้วคือหยกอ่ะเอ่อตอนนั้นคือเรียนอยู่ราชภัฏธนบุรีแล้วคือเวลาเราไปอ่ะ
อืม
เราก็จะไปขึ้นรถที่หัวลำโพงตลอดเวลานางจะบอกว่าเอ้ยให้ไปช่วยแต่งน่งแต่งหน้าอะไรเงี้ยนางก็บอกเฮ้ยหยกมึงมาช่วยกูหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันที่แบบว่าที่ที่ไอที่สำนักงานก็คือจะอยู่อยู่ตรงไอหัวลำโพงนั่นแหละแล้วมันก็จะมีโซนของออฟฟิศโอ้โหพี่เนตรพอช่วงเย็นๆอ่ะพี่เนตรลองลองลองนึกหลับตานึกนะมันจะเป็นเหมือนเป็นโรงโรงแล้วบอกว่ามันจะแบบว่าเหมือนเป็นเออเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนพวกเออเหมือนโรงช่างอ่ะ แล้วมันก็จะมีอะไรกว่าจะเราจะเดินเข้าไปอ่ะแล้วมันเงียบวังเวงอยู่อย่างนั้นอ่ะวันดีคืนดีอ่ะไอ
อืม อ๋อ อ๋อห้องห้องซ่อมบำรุง
เออไอพวกเครื่องออกพวกอะไรพวกเนี้ยมันดังเองอ่ะ
อืม อืมครับเออเออเข้าใจเข้าใจเลย
แบบแล้วแล้วมันไม่ได้แบบว่ามืดอะไรนะสักประมาณสี่ห้าโมงเย็นอ่ะแต่พวกช่างอ่ะเขากลับกันหมดแล้วนะพี่แน่
อ่า อ่าอ่าอ่า
เอออีป้าเขาบอกอ๋อเป็นเรื่องปกติกูเจอจนชินแล้วโยก
แหม ครับ อันนั้นอันนั้นน่าจะไม่ใช่รถไฟแล้วน่าจะเป็นเกี่ยวกับห้องตรงนั้นเออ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 
ใช่ อืม
แหมเรื่องแบบนี้มันมันมีแทบทุกที่นะเราพูดไป <laughs> อ่ะโอเคน้องหยกสบายดีนะน้องหยกนะ
ใช่ สบายดีครับผม
เออโอเคอ่ะมาเข้าเรื่องกันนะวันหนึ่งเดี๋ยวพี่เนตจะขออนุญาตจัดสักหนึ่งหนึ่งสัปดาห์นะจะเอาเอลี่ไข่ตุ๋นน้องหยกครูทรน้องตุลลี่เนี่ยอะไรเงี้ยเออเนี่ยแบบที่เล่ามันๆเนี่ยรู้สึกชอบจังเลยอ่ะเออมารวมกันสักวันหนึ่งเออเดี๋ยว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 ขอเวลารวบรวมหน่อยนะ
อ่ะ ครับ ได้ยินดีครับผม
อ่ะ มาเข้าเรื่องกันเริ่มงานใหม่เรื่องนี้น้องหยกเป็นไงเชิญเลยครับ
อ่ะ ครับก็หยกต้องบอกงี้พี่เน่เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เพิ่งผ่านมาได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์โดยประมาณนะหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองคือรุ่นพี่หยกคนเนี้ยคือเขาเออเหมือนว่าคือก่อนช่วงโควิดอ่ะเขาก็คือทำงานออฟฟิศนั่นแหละแล้ววันดีคืนดีคือนางก็เหมือนถามแหละว่าเฮ้ยหยกถ้าเกิดว่าฉันจะเป็นเออแบบว่าเป็นพวกผู้ช่วยแพทย์อ่ะมันอบรมนานไหมวะ
ครับ อืม
ก็บอกอบรมไม่นานหรอกมันมันก็จะมีเราก็เราก็แนะนำไปหลายที่ปรากฏว่านางก็ไปอบรมพวกเอ่อเขาเรียกอะไรพวกพวกเอ่อบุรุษพยาบาลพวกผู้ช่วยแพทย์อะไรพวกนี้มันเขาก็ได้ใบ
ครับ
cert ออกมาพอได้ใบ cert ออกมาเสร็จปุ๊บปรากฏว่าโควิดเข้าพี่เนตร
อืม
สามปีรวดนางไม่ได้ใช้อีใบนี้เลย
ครับ
นางก็กลับบ้านไปอยู่ต่างจังหวัดจนกระทั่งโควิดเพิ่งซามาเนี่ยพอโควิดซามาเสร็จปุ๊บนางก็มาเออไม่อยากทำงานประจำแล้วอะเพราะบอกว่าคือนางอยู่บ้านอะนางก็คือหาลำไพ่พิเศษได้อะคือสามารถแบบว่าเอ้ยให้ไอวงไอวีให้วิตามินมงวิตามินอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านได้เออ
อืมอืม
นางก็เลยรู้สึกว่านางทำในเรื่องของแบบว่าเอ้ยเข้ามาในวงการพวกโรงพยาบาลพวกคลินิกความงามอะไรอย่างนี้ดีกว่าหยกก็บอกว่าถ้างั้นอ่ะแกไปเอาไปไปเอาประสบการณ์ที่โรงพยาบาลก่อนแนะนำอย่างนี้แล้วคือถ้าเกิดว่าจะโยกมาทางคลินิกความงามอ่ะมันจะมีการการันตีมากกว่ามันโอเคกว่า
ครับ อืม อืม
นางก็บอกว่าเพิ่งจะไปเริ่มพอนางไปเริ่มงานที่เอ่อโรงพยาบาลแห่งหนึ่งปรากฏว่าวันนั้นอ่ะคือด้วยความที่แบบว่าเป็นเด็กใหม่แล้วก็คือแบบว่าเขามันเป็นผู้ชายอ่ะแล้วก็บอกว่าเขาก็บอกว่าเออดูหน่วยก้านดีก็เลยให้อยู่รอบดึกเลยเป็น อี อาร์ รอบดึกเลยคราวเนี้ยวันฝนตกขี้หมูไหลพี่เนตรวันนั้นฝนตกหนักฟ้าแรงมากแล้วพอจบเอ่อประสบกับว่าพวกผู้ป่วยอ่ะคือผู้ประสบอุบัติเหตุค่อนข้างเยอะ
อืม
คราวเนี้ยเตียงมันไม่พออุปกรณ์อุปกรณ์การแพทย์อะไรพวกเนี้ยมันไม่พอ
ครับ
หัวหน้างานเขาเลยบอกเฮ้ยเอ็มมึงขึ้นไปเอาของที่ชั้นเจ็ดหน่อยดิเออแล้วก็ชั้นสิบสี่เสร็จปุ๊บอีพีเอ็มก็อ๋อได้ครับหัวหน้าเสร็จปุ๊บนางก็วิ่งดื้อดื้อดื้อไอ้ข้างหลังก็เฮ้ยเอ็มเอ็มเออได้ครับพี่นางก็ไม่ฟังอะไรเลยนางก็วิ่งแหกมาเลยเสร็จปุ๊บกดลิฟต์นางก็ขึ้นพอขึ้นไปเสร็จปุ๊บกดอีชั้นสิบสี่กะเอาของชั้นบนก่อนแล้วค่อยไล่ลงมาข้างล่าง
อืม ครับ
กดชั้นสิบสี่แล้วมันเป็นจังหวะที่ นางอ่ะต้องบอกงี้ว่านางมีโรคประจำตัวเหมือนเหมือนเป็นพวกกลุ่ม panic อ่ะคือเป็นคนกลัวที่แคบอยู่แล้ว
เออเออ
แล้วจังหวะที่ฟ้ามันแรงแล้วเหมือนไฟมันตกอ่ะลิฟต์มันสั่นพี่เนตร
ครับ
แล้วคือคนที่มันกลัวอย่างเงี้ยคือโดยปกติเวลามันขึ้นลิฟต์อ่ะ ไอเอ็มอ่ะมันจะต้องเอาหลังชิด ชิดชิดผนังลิฟต์อยู่แล้วอ่ะ
เออเออเออ
คราวเนี้ยพอมันเหมือนสั่นอ่ะมันยิ่งยิ่งหนีบตัวเล็กอ่ะบีบตัวให้เล็กลงอ่ะแล้วไปเข้ามุมอยู่ตรงมุมลิฟต์อ่ะแล้วคราวเนี้ยมันเริ่มเริ่มนั่งลงยองๆเลยแล้วตัวมันสั่นอย่างนั้นเลยอ่ะคือแบบว่าสักพักหนึ่งแล้วไฟมันเหมือนไฟมันตกแล้วลิฟต์มันสั่นสั่นสั่นอ่ะเหมือนเหมือนลิฟต์มันกระชากอ่ะพี่เนตร
เออ ครับ
มันรู้บอกว่าบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันก็บอกว่าก้มหน้าก้มตาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วสักพักหนึ่งมันบอกว่าเหมือนไฟมันดับวูบไปวูบหนึ่งแล้วก็เปิดตึ้ง ตึ้งเนี่ยคือตึ้งแบบว่าประจวบเหมาะเลยอยู่ที่ชั้นเจ็ดแล้วลิฟต์อ่ะมันค่อยๆแบบว่าเหมือนประตูมันค่อยๆสั่นอ่ะกึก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 ค่อยๆเปิดออกอ่ะ ไอเอ็มนิ่งไปสักพักหนึ่งบอกเฮ้ย ทำไมมาโผล่ชั้นเจ็ดวะมันก็ดูเฮ้ยชั้นเจ็ดนี่หว่าคือ มันคิดแล้วว่าชั้นเจ็ดถ้าเกิดว่าถ้ามันจะจอดได้มันต้องมีคนมันต้องมีคนกดลิฟต์สิกดจากด้านนอกอ่ะ ไม่งั้นลิฟต์มันจะไม่จอด
ครับ
เออปรากฏว่าไอ้เอ็มมันก็พยายามบอกว่าชะโงกมองบอกว่าชะโงกหัวออกไป พี่เนตร หลับตาคิด ทั้งฟอร์มีไฟอยู่ดวงเดียวกลางฟอร์
โอ้ ยเออ
ไอเอ็มก็บอกว่าชะโงกเอาดึงหัวกลับเลยบอกกูรู้สึกกูไม่ปลอดภัยว่ะนางก็รีบกดลิฟต์อ่ะคือกดไปที่ชั้นสิบสี่ไอชั้นสิบสี่มันก็ได้แต่แดงอ่ะแต่มันไม่ค้างอ่ะเท่ากับลิฟต์มันไม่ทำงานไงมันไม่ขึ้นไงแล้วมันก็พยายามกดให้แบบว่าให้โค้ดปิดอ่ะให้ให้เอ่อประตูปิดกดอยู่นั่นแหละ
ครับ อืมอืม
ไม่ปิดพี่
ครับ
จนกระทั่งบอกว่าอ่ะไม่เป็นไรงั้นกูเอาของชั้นเจ็ดก่อนก็ได้นางก็เลยเปิดไฟไอ้ไฟฉายที่มือถือ
อืม
คราวนี้ก็แบบว่าเริ่มกวาดส่องส่องฟอร์เลยส่องกว้านยาวไปเลย อ่ะเห็นสวิตช์ไฟเริ่มแบบว่าเอาหลังไถแล้วพอออกมาจากลิฟต์ได้พี่เนตร ไม่รู้นะมันคือจังหวัดนรกหรือคนมันจะเจออ่ะ อยู่ๆลิฟต์อ่ะพอมันออกก้าวออกจากลิฟต์เสร็จเรียบร้อยอ่ะไอ้ลิฟต์เจ้ากรรมอ่ะมันค่อยๆปิดประตูลงไอ้
โอ้ยขนลุก
โอ้ยไอ้เอ็มไอ้เอ็มก็แบบเฮ้ยอะไรวะ
เออเออ
มันก็รีบวิ่งไปด้วยมันก็กดแบบว่าให้ลิฟต์มันเปิดอ่ะ ลิฟต์ไม่เปิดด้วยลิฟต์อ่ะมันดิ่งลงอ่ะมันลงไปที่ชั้นเดิมของมันอ่ะบอกไอ้ไอ้ไอ้เอ็มบอกมันวันอะไรของกูเนี่ยแล้วแบบแล้วพี่เข้าใจป่ะฝนตกฟ้าแรงฟ้าแลบแป๊บแป๊บอย่างเงี้ยในแบบว่ากับที่มืดอ่ะฟอร์ที่มืดอยู่อ่ะมันบอกโหกูแบบกูทำใจไม่ถูกเลยหยกแล้วมันค่อยๆเอาหลังอ่ะไถไปแล้วค่อยๆเลื่อนไปเปิดสวิตช์ไฟพอเปิดสวิตช์ไฟไฟไม่ติด
อือหือ เออเออ
แต่มันมีไฟดวงเดียวอยู่ที่มันเปิดอยู่กลางฟอร์แต่ไฟที่เหมือนมันพยายามเปิดอ่ะไม่ติด เออไอ้เอ็มก็บอกกูทำไงดีวะเนี่ยนางก็เลยว่าเหมือนเหมือนเหมือนพิมพ์พิมพ์บอกหัวหน้านี่ผมติดอยู่ชั้นเจ็ดนะครับพี่เสร็จปุ๊บแล้วนางค่อยๆถ่ายตัวอ่ะเริ่มแบบกวาดไอ้ไฟฉาย
ครับ
อ่ะ เห็นบันไดหนีไฟงั้นกูเอาตัวรอดที่บันไดหนีไฟก็ได้วะนางก็เริ่มถ่ายแทะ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 ไปถึงบันไดหนีไฟ เริ่มเกิดแบบว่ากดและเขย่าแล้ว แล้วพี่เนตรไอ้ feel บันไดหนีไฟอ่ะเราต้องกดแล้วเราต้องผลักถูกป่ะ
เออ
มันบอกว่าพอมันผลักไปอ่ะเหมือนมันเปิดแล้วแล้วแบบว่าแต่ว่ามันมีแรงต้านจากหลังประตูอ่ะ ต้านเพื่อจะปิดอยู่อ่ะ
อืม อืม
แล้วมันบอกว่ามันเห็นว่ามันเป็นเสื้อเสื้อผู้ป่วยอ่ะ สีน้ำเงินอ่ะพลิ้วมาอย่างเงี้ยมันบอกว่าใครอยู่ข้างหลังครับช่วยเปิดหน่อยอย่าแกล้งผมอย่างนี้มันก็พยายามดันดันดันแล้วอีกข้างหลังอ่ะเหมือนเสียงหัวเราะ
ครับ
<chuckles> อย่างเงี้ย
โอ้ยครับ
เออ ไอ้แบบไอ้เอ็มบอกบอกโอ้โหแบบอะไรวะเนี่ยมันก็รีบพิมพ์หาหัวหน้าปรากฏว่าพอหัวหน้ามันเริ่มอ่านเสร็จปุ๊บหัวหน้ามันก็โทรโทรเข้ามาไอ้เอ็มมันก็เหมือนกดรับแล้วมันเหมือนสัญญาณมันมันมันแทรกอ่ะมันแบบว่าคือโทรไลน์เนาะมันมันก็แบบว่าสัญญาณไม่ดีไอ้เอ็มมันก็เลยกดวางสายมันก็เลยโทรโทรเบอร์ปกติ พอโทรเบอร์ปกติปุ๊บไอ้หัวหน้าบอกว่า เอ็มมึงอยู่ไหนก็บอกบอกผมอยู่ชั้นเจ็ดครับพี่ผมจะขึ้นไปที่ชั้นสิบสี่
อ่า อ่า
แล้วมึงจะรีบไปทำไม มึงต้องรอก่อนไม่ใช่มึงจะรีบขึ้นไปอย่างนี้มันบอกว่าก็ผมเห็นหัวหน้าให้ผมเอาของแค่ไม่กี่อย่างไม่ใช่หรอครับ มันบอกไม่ได้มึงต้องรอขึ้นไปเนี่ยตอนกลางคืนต้องขึ้นไปประมาณสามถึงสี่คน
อืม
ไอ้เอ็มก็ฮะทำไมต้องขึ้นมาเยอะขนาดนั้น
ครับ
สักพักหนึ่งมันมีเสียงดังเหมือนของตกดังแก้งแก้งแก้งไอ้เอ็มเริ่มแบบตาเหลือกแล้วไอ้หัวหน้ามันก็บอกว่าเอ็มมึงอยู่เฉยๆนะแล้วมาอยู่ที่ลิฟต์หลังพิงลิฟต์ไว้ห้ามไปไหน
เออ
ไอ้เอ็มบอกกูตายแล้วบอกบอกไอ้เอ็มก็ไม่กล้าที่จะถามมันก็บอกว่าบอกครับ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 แล้วบอกว่าบอก ผมจะต้องทำไงมึงไม่ต้องพูดอะไรมึงอยู่แค่ตรงนั้นอย่างเดียวไอ้เอ็มก็เอาหลังชนลิฟต์แล้วสักพักหนึ่งอีเสียงแก๊งแรกอ่ะมันดังแล้วใช่ไหม
อืม
สักพักหนึ่งเสียงแก๊งที่สองมันเหมือนมีอะไรที่มันเคลื่อนตัวแล้วไปชนอ่ะมันดังโค้งโค้งแก๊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 งอย่างเงี้ยเดี๋ยวทั้งวอร์ดอ่ะมันดังลั่นฟอร์เลยพี่เนตร
โอ
ไอ้เอ็มบอ้กบอกโอ้ยกูอะไรวะเนี่ยบอกว่ามันเริ่มแบบว่าตัวสั่นแล้วเริ่มเกร็งแล้ว
ย
panic เริ่มมาแล้ว
ครับ ครับ
หลังก็ติดหลังก็ติดไอ้ลิฟต์เสร็จปุ๊บมันตัวสั่นสักพักหนึ่งพี่เนตรมันเป็นจังหวะที่แบบว่าพออีเสียงเนี่ยมันสิ้นเสียงเสร็จปุ๊บมันมีเสียงเหมือนคนเดินลากขาแต่แล้วก็เหมือนแค่แค่แก้ไปอย่างเงี้ย ปรากฏว่าอีสุดฟลอร์ห้องสุดท้ายอ่ะพี่ซึ่งตรงข้ามกับกับกับอีเอ็มเลยนะ เป็นผู้หญิงอ่ะเดินก้มหน้ามาในชุดของเอ่อชุดชุดผู้ป่วย
เอ้ย ครับ
แต่เดินลักษณะการเดินแปลกคือเดินลักษณะคือขาข้างหนึ่งขาซ้ายล่างเหมือนขาผิดรูปพี่เนตร
อ่า อ่า
แล้วพยายามเดินออกมาแล้วก็แค่แล้วคือว่าเอาง่ายๆคิดง่ายๆเหมือนเดินแบบซอมบี้อ่ะแล้วทิ้งแขนทั้งสองข้างอ่ะเดี๋ยวแกว่งไปแกว่งมาแล้วหัวก็คว่ำลงอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เอ
เออ โอ้ยครับ
ออยู่อย่างเงี้ย เหมือนมีอะไรที่ติดคออ่ะพยายามที่จะพูดแต่คือพูดไม่ได้เหมือนมันมีอะไรติดคอเขาอยู่อ่ะ
อ๋อ
เท่านั้นแหละไอเอ็มบอกคือเก่งแล้วแล้วมือรีบกดลิฟต์เลยคือรีบกดโกยกดมันก็คือรัวเลยอ่ะ เท่านั้นแหละผู้หญิงคนนั้นอ่ะเริ่มแบบว่าเริ่มตั้งตั้งตัวได้ใช่ไหม้
โอ ย
แล้วค่อยๆบิดตัวมา
โอ้ย
เท่ากับว่าคราวนี้เริ่มประจันหน้ากับเอ็มแล้วนะแล้วคืออยู่กันคนละสุดฟอร์พี่เนตร
ครับ
คราวนี้คำนางเริ่มวิ่งนางวิ่งแบบกระเพกกระเพกมาแล้วแขนมันก็แกว่งไปแกว่งมาอย่างเงี้ยแล้วเสียงมันก็เอ
โอ้ย
ออยู่อย่างเงี้ยมันเป็นจังหวะที่เอ็มคือตกใจมากแล้วคราวนี้มันได้ยินดังเป้งคือลิฟต์มันขึ้นมารับพอดีจังหวะที่ลิฟต์มันเริ่มเปิด
โอ้โห
ผู้หญิงคนนั้นเริ่มเอามือคว้าแล้วจังหวะที่คว้าแล้วเหมือนตัวขมำแต่คือไม่ได้ล้มนะ
อ่า
แต่ว่าไอ้มันมันมันเป็นลักษณะอย่างนี้คือตอนแรกอะคือวิ่งวิ่งวิ่งเสร็จปุ๊บแล้วเหมือนคือจะยกหัวขึ้นพี่เนตรตามหลักปกติอนาโทมีของคนถ้ายกหัวขึ้น ถ้าเกิดว่ามันมันมีมันมีมันมันติดกระดูกอยู่ป่ะ
อืม
มันต้องแบบว่ามีการที่ตั้งคอมันต้องตั้งถูกไหม
ครับ
แต่ขอโทษอันนี้คอพับไปข้างหลังเลยพี่เหมือนคนหัวขาดวิ่งเลยแล้วก็เอออยู่อย่างเงี้ยโอ้โหไอ้เอ็มแบบแทบกรีดฉี่แทบลาด
โอ้ ย อืม ครับ
พอดังเป้งเท่านั้นแหละบอกแล้วลิฟต์มันจังหวะที่เปิดอ่ะไอ้เอ็มมันก็ หงายหลังเข้าลิฟต์ไปอ่ะ
โอ้ย
พี่เบ็ดเสร็จแล้วรวมคนในลิฟต์สี่คนกับอีเอ็มหนึ่งคนเห็นพร้อมกันเป็นจังหวะที่ผู้หญิงคนนั้นมาใกล้ถึงตัวแต่อีเอ็มอ่ะมันเข้า
วิ่งผ่านพอดีเออ
ไม่ได้วิ่งผ่านจะคว้าตัวไอเอ็มพอดีแล้วคือเหมือนจังหวะที่ขมำหัวขมำอ่ะแล้วหัวมันตกลงมาพอดีแล้วประตูลิฟต์มันเริ่มปิดอ่ะแล้วเหมือนยังปิดไม่สนิทพี่เนตรมันเหลือช่องอ่ะแล้วเหมือนตาคือหน้าเขาเท่ากับว่าหน้าแนบกับประตูลิฟต์อยู่แล้วตามองตามอ่ะให้ลิฟต์แล้วค่อยๆเลื่อนลงเลื่อนลงเลื่อนลงอย่างเงี้ยพี่เนตร
โอ้โห โอ้ ย โอ้
อีเอ็มช็อกจอดับอยู่นั้นเลยบอก พอมันตื่นขึ้นมาได้อ่ะบอกว่าบอกเมื่อว่าหมุนผวาเลย พี่พี่ผมเจอผีใช่ไหมผมเจอผีใช่ไหม ทุกคนก็บอกว่าเอ็มใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังใจเย็นๆใจเย็นก่อนเอ็มก็บอกว่านั่ง panic นั่งกอดตัวสั่นเป็นลูกนกเลยหัวหน้างานก็บอกว่าเอ็มมึงฟังกูนะ วันหลังฟังให้จบก่อนอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งทำอะไร เออรู้ว่าเข้าใจเอออยากทำงานให้มันออกมาดีนู่นนี่เข้าใจทุกสิ่งอย่างแต่ทุกที่มีกฎ
อืม
ไอ้เอ็มก็บอกว่า แล้วแล้วทำไมจะต้องขึ้นไปสี่คนมันก็เลยเออหัวหน้างานก็บอกว่าบอก
อืม
คือ ต้องบอกงี้ที่เนี่ยมันมีประวัติอย่างนึง มันเคยหลายปีมาแล้วหลายสิบปีเลยเอาง่ายๆหลายสิบปีมาแล้วก็คือมันมีเอ่อเอ่อคนไข้คนหนึ่งซึ่งป่วยเป็นโรคร้าย
อืม
แล้วคือสามีอ่ะพามารักษาเหมือนว่าเป็นระยะสุดท้ายแล้ว เออแล้วคือว่าเหมือนว่าคือตรวจแล้วเจอว่าเป็นระยะสุดท้ายอย่างเงี้ยตอนแรกอ่ะช่วงเดือนแรกอ่ะก็มารับมาส่งดีมาป้อนคงป้อนข้าวมาดูแลทุกวี่ทุกวันอ่ะ พอเริ่มเดือนที่สองมันเริ่มทิ้งช่วงห่าง เริ่มมาเป็นอาทิตย์ละสองวันอาทิตย์ละวันมั่งนู่นนี่นั่นแต่พอมาเดือนที่สามมาแค่อาทิตย์แรกอาทิตย์เดียวหลังจากนั้นหายไปกับพยาบาลที่ดูแล
อืมอืม ครับ
เท่ากับว่าเขาได้เสียกับพยาบาลที่ดูแลเมียตัวเอง
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็คือออกกันไปเลยแล้วทิ้งเมียให้อยู่ที่โรงพยาบาล
อื
ติดต่อยังไงก็ติดต่อไม่ได้
ม อืม
ปรากฏว่าเมียน้อยใจแล้วเมียเหมือนว่าได้ยินเสียงได้ยินพยาบาลเขาเมาส์กันอ่ะ รู้แล้วไงว่าบอกว่าบอกเออคงจะนี่แล้วแหละ
ครับ
สุดท้ายตัดสินใจปีนระเบียงและก็โดดลงมาจากชั้นเจ็ด
เฮ้ย
แต่เหมือนด้วยเจ้ากรรมคือต้องบอกงี้ว่าชั้นห้าเขาทำเหมือนเป็นสวนหย่อมที่นั่งรอเหมือนนั่งสูบบุหรี่ของพวกเอ่อผู้เอ่อคนมาเยี่ยมไข้แต่มันเหมือนไปโดนคานอะไรสักอย่างหนึ่งคอมันกระแทกกับคานแล้วหักพับลงไปอย่างเงี้ยแล้วโครงแขนมันโดนอะไรอย่างเงี้ยเท่ากับมันเสียรูปหมดเลยแล้วก็นอนตายคาอยู่ที่ชั้นห้า
อืมอืม ครับ
นั่นแหละ หลังจากนั้นเขาเลยปิดวอร์ดเจ็ดไปฟอร์เจ็ดไปเลย คือมันเริ่มเห็นทุกมันเริ่มเห็นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นน่ะ
อืม
แล้วคือเสียงที่ว่าเอออย่างเงี้ย ประเด็นคือมัน มันเหมือนคนที่พยายามจะพูดแล้วมันพูดไม่ได้แล้วคือเหมือนเหมือนคอมันหักไปอ่ะ แล้วมันจุกอยู่อย่างนั้นน่ะ
ครับ เออเออ
แล้วไอ้เสียงที่มันดังเก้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 งอ่ะ เขาเลยสันนิษฐานว่าน่าจะบอกว่าร่างกายตกลงไปแล้วมันโดนกับไอ้พวกไอ้ราวสแตนเลส
อืมอืม
ตามชั้นน่ะ
โอ
เออ
้
นั่นแหละ เขาเลยปิดฟอร์เจ็ดทั้งฟอร์แล้วเท่ากับว่าตึกทั้งตึกอะ
อืม ครับ
จากที่ว่ามันมีห้องพิเศษห้องเดี่ยวนู่นนั่นนี่กลายเป็นว่าเขาทำตึกใหม่แล้วย้ายพวกห้องเดี่ยวอะไรต่างๆอะไปอยู่ที่ตึกใหม่กลายเป็นอีตึกเก่าเนี่ยที่ใช้งานได้กลายเป็นตึกที่เอาไว้เฉพาะผู้ป่วยรวม พวกห้อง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 รวมต่างๆห้องประกันสังคมอะไรพวกนี้แทน
อืม
นี่แหละประวัติที่เอ็มไปเจอมา
โอ้โห โอ้ย <laughs> เรื่องนี้ลุ้นมากเลยหยก เออพี่หายใจไม่ทั่วท้องเลย นึกภาพออกเลยตอนที่ เอ่อร่างร่างหนึ่งกำลังวิ่งมาหาเราที่สภาพที่ว่าคอก็พับ คือมันไม่มีกระดูกอะพูดง่ายๆแล้วก็เหมือนจะพยายามจะมาจับเรา
ใช่
แล้วเราก็พิงอยู่ด้วยความกลัวแล้วตัวเองก็กลายอ่าเป็นเป็นเป็นป่วยอยู่ด้วยหมายหมายถึงว่าอยู่ในที่แคบไม่ได้แล้วก็ได้รับการตกใจสุดขีดอะเนาะอย่างนั้นนะ
ใช่ ใช่ panic ไปเลยอ่ะ
อ๋อปรากฏว่าขณะที่จะถึงอยู่แล้ว ลิฟต์เปิดปึ้งพอดีก็เลยหลุดเข้าไปพอดี
ใช่
เออพอหลุดเข้าไปปุ๊บไอ้คนที่มารับก็เห็นด้วย โอ้
ใช่
โห เฮ้ยตื่นเต้นมากเลยเรื่องนี้ <laughs> ตื่นเต้นจริงๆหยก เออพี่ฟังแล้วพี่รู้สึกแบบมันเห็นภาพตามเลยแล้วก็ที่ไปที่มาของชั้นนี้ที่เขาปิดก็คือ มีคนไปเสียชีวิตอะพูดง่ายๆบนนั้น
ถูก
แล้วก็ยังใช้ชีวิตอยู่เป็นประจำอยู่ในชั้นเจ็ด
ใช่ ใช่ครับ
แล้วด้วยเหตุอะไรก็ไม่รู้ให้น้องคนนี้ไปเปิด ลิฟท์ที่ชั้นเจ็ด แล้ว
ใช่
แล้วปิดไม่ได้เนี่ยปัญหามันคือตรงนี้
ถูก
โอ้ย เป็นการเริ่มงานใหม่ที่ <laughs> ที่สุดจริงๆเกี่ยวกับน้องคนนี้
ที่สุด บอกเลยว่าที่สุดของแจ้ทำได้แค่อาทิตย์เดียวแบบ
เออ
แทบช็อกอ่ะ เอ็มบอกบอกแล้วเลยบอกเอ็มแล้วมึงยังทำอยู่ต่อวะมันบอกก็ต้องทำอ่ะมึงกูเลยขอมาอยู่รอบเช้าแล้วขนาดรอบเช้าอ่ะ
เฮ้ย อืม อืม
จะขึ้นไปเอาของที่ชั้นเจ็ดยังต้องตึกเกาะกันไปสามสี่คนอ่ะพี่เน่
อื ม โอ้โห อ้าวแล้วที่สำคัญเนี่ยสดสดร้อนๆเลยใช่ไหมหยก
ใช่ เขาบอกเลยบอกว่าอย่างคนเก่า
เฮ้ย
ๆ อยู่ เขาบอกว่าอย่างบางทีแบบว่าต้องไปเอาของ มัน มันก็แบบว่าเหมือนห้องสุดท้ายอะ ห้องผู้ป่วยที่ ที่ ที่เขาเสียชีวิตห้องสุดท้ายอะ
อ่าอ่าอ่า
มันเหมือนว่าเก็บพวกอุปกรณ์แบบว่าพวกกระจุกกระจิก พวกอะไรพวกเนี้ย ไอ้พวกอุปกรณ์แพทย์ที่มันเป็นกระจุกกระจิกอะ
อืม
พอเวลาที่ ถ้าเกิดว่าไปห้องน้ำ โอ้โฮ เป็นอะไรที่แบบว่าต้องเป่ายิ้งฉุบอะคือ
อืม
คือแทบจิตเสีย คือ
ใช่ใช่
บางคนเคยเจอลักษณะว่าตอนกลางวันแสก ๆ เหมือนผู้หญิงเขานั่งอยู่บนเตียงอะ
โอ้โห
แล้วเตียงก็ไม่ได้เอาออกไปไหน พี่เนตรเข้าใจไหม เตียงมันไม่ได้เอาออกไปไหนอะ
คือ
แต่ว่าแค่เอาของเอาเข้าไปไว้ในห้องอะ
อืม
แล้วพอเปิดเข้าไปอะ
เออ
ผู้หญิงคนเนี้ยนั่งอยู่เหมือนนั่ง นั่งหันหน้าไปที่ระเบียงอะ
โอ้ย
แล้วแล้วเขาไม่เอี้ยวตัวนะ เขาแหงนคอจนคอหักเข้ามาแล้วก็
โอ้ย
อย่างเงี้ย
โอ้ยหยกเอาเอา แหม่เรื่องนี้สุดจริงๆนะเกี่ยวกับเรื่องเล่าแล้วอืม ไม่รู้สิมันเหมือนการยิ่งเล่าไปเรื่อยๆมันยิ่งชำนาญในการเล่านะทำให้เรื่องนี้มันฟังแล้วมันโอ้โหมันอรรถรสแล้วน้ำเสียงหยกเนี่ยเป็นคนที่เล่าแล้วมันตื่นเต้นพี่ก็ตื่นเต้นไปด้วยกับกับสิ่งที่เกิดขึ้นและที่สำคัญเนี่ยทุกวันนี้น้องเขายังทำงานอยู่ที่นี่อยู่
ยังทำอยู่ อันนี้เพิ่งเข้าได้อาทิตย์ที่
อ๋อ
สอง อาทิตย์ที่ สาม แล้วเข้าอาทิตย์ที่สาม
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้ว บอก บอกเอ็มต้องสู้ ๆ นะ ต้อง ต้องอยู่ให้ครบเดือนนะเพื่อน <chuckles>
อื มแต่ที่สำคัญก็คือ แหมมันด้วยหน้าที่เนาะแล้วก็ได้
ใช่
ได้ใบอะไรมาแล้วด้วยแล้วก็ได้ใช้พอได้ใช้แล้วก็มาเจออย่างนี้เนี่ยถือว่าแจ็คพอตเลยแล้วทางที่ดีเวลาขึ้นลิฟต์เนี่ยน้องเขาคงจะกลัวไปอีกนานเลยแหละ
ใช่ ถูก
กับการขึ้นลิฟต์เออ
ใช่ Panic ไปเลยอะ <chuckles>
เออเออเออ อ่ะน้องหยกวันนี้มาเรื่องนี้ถือว่ามันมากเนื้อเนื้อเน้นเน้นอ่ะใครที่สนใจเกี่ยวกับ
ครับ
อ่ะให้น้องหยกก่อนจะวางสายไปฮะข้าวขาหมูพี่ต้องบอกว่าอร่อยมากๆและที่สำคัญตัวพี่เองเนี่ยสั่งกับน้องหยกเป็นรอบที่สองแล้วนะแล้วก็น้องหยกก็มีขนมจะเรียกว่าขนมหรืออะไรนะน้องหยก
ขอบพระคุณครับ รอบ รอบล่าสุดเป็นซุป เป็นครีมซุปพี่
อ่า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 ครีมซุปใช่ไหมที่ที่ที่เอามาให้ลองชิมถือว่าโอ้โหอร่อยอร่อยอร่อยทุกอย่างเลยใครที่สนใจอยากจะติดตามน้องหยกนะแล้วก็เข้าไปสั่งนะเกี่ยวกับข้าวขาหมูขนมจีบหรือแม้แต่ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่น้องหยกทำออกมาก็ติดตามได้น้องหยกฝากหน่อยฮะอ่าเชิญฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ครับผม อ่า ร้านข้าวขาหมูแม่มณีครับผม อันนี้สามารถสั่งได้กับทาง GrabFood ไลน์ แมน Robinhood ShopeeFood แล้วก็ AirAsia Food นะครับ
อืม โอ้
แต่ถ้าเกิดว่า เอ่อ สะดวกมาซื้อที่หน้าร้านก็ได้เหมือนกันครับผม แต่ว่าไม่ใช่ร้านนั่งทานเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับ
อืมเป็นเป็นเป็นหน้าร้านขายโดยตรงเลยไม่ได้มีร้านนั่งทานนะถ้าใครถามว่าอ่า
ครับผม เป็นบ้านเลยพี่ ก็คือว่าสามารถมาทักได้สามารถเรียกหาได้นะครับ
อ่า อ่า
แต่ถ้าเมนูสามารถดูได้ใน
อ่า
เอ่อ เมนูของ Grab เพราะว่าอันนั้นจะอัปเดตครบหมดทุกเมนูในร้าน
เออ เออเออ
นะครับ
อ่ะใครที่สนใจก็สั่งไปนะนะเพราะว่าจะเดินทางไปที่ร้านก็ก็เหมือนกันผมว่าสั่งไปดีกว่าจะง่ายกว่าเนาะน้องโยกก็ขายทั้งคืนเนี่ยจนกว่าจะหมดนี่ตอนนี้หมดยังน้อง
ใช่ครับ ใช่ครับผม หมดไปรอบนึงแล้วพี่เน่หมดไปตั้งแต่ตีสองแล้วแล้วก็คือมันตรงกับวันพระใช่ไหมคือของมันต้องสั่งก่อนตอนแรกของไม่มี
<chuckles> ครับ เออ เออ เออ
ก็ต้องไปเอาจากร้านนู้นร้านนี้มาแล้วก็เอามาโปะให้ครบแล้วก็บอกว่าเพิ่งจะมาทำขาหมูกว่าจะปกติขาหมูหยกจะได้ประมาณสักเจ็ดโมงเช้าทำเสร็จก็จะเที่ยงแต่วันเนี้ยขาขาหมูหยกจะได้มา
อืม อ่า
ได้เออห้าสิบกว่าโลเนี่ยประมาณสักเกือบสิบเอ็ดโมงอะพี่
อ่า อ่า
ต้มเสร็จก็ประมาณสี่ห้าโมงเย็น
แหมขายของได้มันมากนะ
นี่แหละครับ
<chuckles> เป็นคนขายของได้มันมากพี่ติดตาม Facebook น้องหยกนะเดี๋ยวก็หมดแล้วเดี๋ยวก็หมดแล้วเออนะอ่ะขอให้เฮงๆปังๆนะน้องนะแล้วก็ขายดิบขายดีนะ
อ่ะ ได้ขอบพระคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ
อ่ะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ